ก่อนสิมาเป็นปลาร้าหอมนี่กะเฮ็ดลองผิดลองถูกก่อนโควิด ที่แรกโอ่งเดียว โอ่งที่2ที่3ที่4ที่5ส่วนโควิด ช่วงนั้นคนบ่ออกจากบ้านเนาะคนก็สั่งปลาร้าแม่ไปกินจังซั่นจังซี่ล่ะค่ะแค่มื้อนึง10โลนี่แม่ก็ดีใจ โอ้ยรู้สึกดีใจหลายลางคนก็บอกว่าบ่แซ่บลางคนก็บอกว่าแซ่บหั่นล่ะลูกจ๋าผู้เพิ่นว่าบ่แซ่บแม่ก็ถามเพิ่นว่าบ่แซ่บหม้องใดแม่ก็มาลองผิดลองถูกโอ้ยเฮ็ดที่แรกเอาตัวบักใหญ่มา เฮ็ดไปแล้วเน่าเปื่อยขึ้นมัน มีหมดเรื่องท่อนั้น โอ้ยเซาเฮ็ดแล้วว่ะ บ่เฮ็ดแล้วก็ว่าจั่งซี้สมาชิกก็ว่าข้อยมีปลาเด้อแม่ยายกุลเพราะว่าเฮาก็ขึ้นมาอีกแรงบันดาลใจเฮานะเดี๋ยวนี้นิ่งแล้วจ้ะประสบผลสำเร็จในการทำปลาร้าหอมแล้วจ้ะใช้ดีแล้วบอกต่อได้ลูกจ้ะ
ครับ
เจ้าเก่าก็กลับมาสั่งอีก คนหนึ่งบ่ต่ำกว่าหาเทื่อแล้วไป รูปแบบที่หนึ่งก็คือปลาร้าใส่แกงแม่เนาะค่ะ แม่ก็ไปสั่งปลาร้านำไทบ้านมาเฮาก็มาปรุงแล้วก็ออกขาย อันที่สองคือปลาร้าหอมนี่นะคะ สั่งได้เร็วเพราะว่าเขาเป็นเร็ว4วัน7วัน15วันแม่ขายให้หมด ถ้าขายบ่หมดก็คือเอาไว้เป็นปลาร้าบอง ของอยู่ในนี่บ่มีเสียบ่มีหายรวมทั้งหมดปลาร้าหอมเล่านี่ประมาณ30โอ่งปลาร้าไอ้แกงนี่ก็คือประมาณ10โอ่งค่ะโอ้โอ่งหนึ่งเกือบ40,000ได้
ครับ
<laughs> ขายมือหนึ่งไม่ต่ำกว่าวันละ300โลนี่ลางมื้อก็500โลเด้ตัวเฉลี่ยก็มือบ่ได้ขาย ก็ไม่ขาดวันละ100โล200โลจังซี่นะลูกเจ้าแห้งหลายสมปกรณ์บ่สิหายแม่ <laughs> แต่เราก็ทำเพื่อกลุ่มอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก แม่กุลวราพ่วงใบดีนะคะ ประธานสหกรณ์การเกษตรเหล่าสุขสันต์นะคะ บ้านหมู่2ตำบลวัฒนาอำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครนะคะ
ความเป็นมาของการมาเฮ็ดปลาร้าหอมแม่กุลนะครับ
ก็เป็นบ้านของแม่เนาะค่ะ ก่อนสิมาเป็นปลาร้าหอมนี่กะมักเฮ็ดอยู่แล้วเพราะว่าคุณยายทวด ซึ่งเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่หั่นนะจ้ะเพิ่นก็ พาลูกพาหลานเฮ็ดเนาะและอีกอย่างหนึ่งแม่เคยไปอยู่สมุทรปราการ มันมีป่าหลายเนาะอยู่สมุทรปราการ ซึ่งบ้านเฮานี่สิมีตั้งแต่เอาปลาร้าลงไปให้ลูกกินแม่นบ่แม่เอาปลาร้าขึ้นมาให้ทั้งนี้กินเพราะแม่เฮ็ดปลาแดกอยู่หั่นน่ะนะแล้วก็แรงบันดาลใจก็คือ แม่เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรเราสุขสันต์นะคะ อยากให้สมาชิกมีงานทำกรมส่งเสริมเพิ่นไม่กู้เงินคนละ50,000เขาเจ้าก็ไปกุศาเลี้ยงปลาเนาะปลาหลายมันจักสิเอาไปเฮ็ดหยังบาดที่นี่ก็เลยพากันหาแนวเฮ็ดจริงจังเอาเฮ็ดปลาร้าเฮานี่แหละที่เฮาเฮ็ดมาแล้วนี่แหละนะคะ เอาจริงจังก็เลยพากันมาเฮ็ดไทบ้านเพิ่นก็มีป่าแม่นบ่ล่ะคะมีสาป่าแล้วเพิ่นก็ เอาปลาไปขายดูเอาปลาไปขายแม่กุลแม่กุลก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ที่แรกโอ่งเดียวปลาร้าใส่แกงก่อนเฮ็ดลองผิดลองถูกก่อนโควิด และเสร็จทีนี้แขกสิมาเจ้านายเพิ่นมาก็ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้ให้เพิ่นกินเพิ่นก็ว่าได้ปลาร้ามาแต่ไสคือแซ่บแท้สินะ ก็ปลาร้าอยู่เรือนนี่แหละแม่กุลนี่ล่ะเฮ็ดสินะเพิ่นก็ คือแซ่บแท้แม่กุลเฮ็ดขายดูก็เฮ็ดองค์ที่2ที่3ที่4ที่5ส่วนโควิดองค์ที่5แม่ก็มาเฮ็ดจริงจังขึ้นมาแหน่จักหน่อย รู้สึกอยากสิเฮ็ดอยากสิขาย เพราะว่ามีคนชมแม่ก็ได้ขายดีเด้ตอนนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นคนบ่ออกจากบ้านเนาะคนก็สั่งปลาร้าแม่ไปกินจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะค่ะได้อยู่มื้อละ20ถึง80โล50โล100โลจั่งซี้นะโอ้ยรู้สึกดีใจหลาย เจ้าฮู้บ่ว่า ลูกจ๋าแค่แม่น่ะ มีคนโทรมาสั่งออนไลน์แม่น่ะ แค่มื้อหนึ่ง10โลนี่แม่ก็ดีใจ คนก็บอกมาว่าแซ่บเด้ลางคนก็บอกว่าบ่แซ่บลางคนก็บอกว่าแซ่บหั่นล่ะลูกจ๋าเอาจริงความจริงเนาะผู้เพิ่นว่าบ่แซ่บแม่ก็ถามเพิ่นว่าบ่แซ่บหม้องใดแม่ก็มาลองผิดลองถูกบางทีเฮาหมักออกมานี่เอาไปเป็นปลาแดกบองจนหมดเพราะว่า มาทอดบ่ได้โอ้ยเฮ็ดทีแรกเอาตัวบักใหญ่มา เฮ็ดไปแล้วเน่า เปื่อย ขึ้นมัน มีหมด เรื่องท้อนั่นโอ้ยเซาเฮ็ดแล้วว่ะ บ่เฮ็ดแล้วก็ว่าจั่งซี้อยากเซาเฮ็ดเลยท้อเลยบ่ต้องเฮ็ดเซาเฮ็ด มานี่แกล้งบันดาลใจมาอีก สมาชิกก็ว่าข้อยมีปลาเด้อแม่ยายกุลเพราะว่าสิเอาปลามาขายให้แหน่เฮาก็ ขึ้นมาอีกแรงบันดาลใจเฮานะขึ้นมาอีกเฮาก็ต้องสู้สู้เพื่อเขาสู้เพื่อตัวเองสู้เพื่อสมาชิกก็สู้สมาชิกตั้งความหวังไว้กับเฮาเด้หวังว่าสิเอาปลามาให้ขายเฮาเขาสิไปขายให้ไผบาดทีนี้ <laughs> เฮาคิดว่าล้างธรรมดานี่มันสิอาดบ่แม่นมันบ่สะอาดลูกการล้างของมันนี่ต้องล้างอย่างดีเลย มันแซ่บแต่อยู่ในล้างพู้น นะคะ แล้วก็โตมันนี่อย่าเอาไปโตใหญ่แบบของซั่นแม่คิดว่าอู้ยโตใหญ่ๆนี่มันสิใช้เลยบ่แม่นค่ะ มันต้องตัวพอดิบพอดี4โตโล3โตโลประมาณนี้นะจ๊ะมันจั่งได้ข้อสำคัญของการเฮ็ดปลาร้าเรื่องรสชาติ เรื่องรสชาตินี่ต้องให้นิ่งตลอด บ่ได้เลยผิดพลาดบ่ได้เลย เปิดออกมาตั้งหอม เดี๋ยวนี้ได้แล้ว เดี๋ยวนี้นิ่งแล้วจ้ะแค่7มื้อ4มื้อนี่ก็ ประสบผลสำเร็จในการทำปลาร้าหอมแล้วจ้ะแล้วก็คนตีก็น้อยลงมากแทบจะบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ
ครับ
มีแต่คนชมนั่นล่ะ เขาก็ว่าแซ่บ หอมอร่อยไม่เค็ม ไม่เปื่อยว่าซั่นเอาไปทอดก็ได้ ใช้ดีแล้วบอกต่อได้ลูกจ้า เจ้าเก่าก็กลับมาสั่งอีก คนหนึ่งบ่ต่ำกว่าหาเทื่อแล้วไป ผู้นั้นก็แซ่บผู้นี้ก็แซ่บก็ซื้อกันไปหิวกันไปดังกันไปค่ะ แต่เสร็จที่นี่แม่ก็ได้ขายดี ขายมื้อนึงไม่ต่ำกว่าวันละ300โลนี่นะคะลางมื้อก็500โลเด้เจ้าแห้งหลายสมปกรณ์เพิ่นสิให้แม่ <laughs> <laughs> แต่เราก็ทำเพื่อกลุ่มอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันแม่เฮ็ดปลาร้าสร้างรายได้ในรูปแบบใดแน่ครับ
มี3รูปแบบค่ะ รูปแบบที่1ก็คือปลาร้าใส่แกงแม่เนาะค่ะคือปลาร้ารวมปลาซอยปลาอีหยังเฮานี่แหละค่ะเดี๋ยวนี้มีทั้งหมด5โอ่งคือมันเป็นโอ่งพักซื่อๆอันจริงๆแล้วมันก็มีหลายกว่าหันก็จะหมุนเวียนมาเรื่อยๆของมันแม่ก็ไปสั่งปลาร้านำไทบ้านมาสมาชิกแม่นี่แหละแล้วก็มาปรุงเองแม่เพิ่นเฮ็ดมาแล้วเฮาก็มาปรุงแล้วก็ออกขาย อันที่2ตัวนี้ก็หัวใจของแม่คือกันคือปลาร้าหอมนี่นะคะอันนี้สั่งได้เร็ว เพราะว่าเขาเป็นเร็ว ปลาร้ารวมนี่ยังเป็นครึ่งปีแม่นบ่ อันนี้ปลาร้าหอมนี่ เขาจะ4วัน7วัน15วันแม่ขายให้หมด ถ้าขายบ่หมดก็คือเอาไว้เป็นปลาร้าบองปลาร้าหอมน่ะขายยังบ่ออกเบิดเหลือโล2โล3โล4โลเราก็มาสับเป็นปลาร้าบอง นะคะ แม่นก็เลยมี3รูปแบบขึ้นมาจ้ะก็คือของอยู่ในนี่บ่มีเสียบ่มีหายรวมทั้งหมดปลาร้าหอมเล่านี่ประมาณ30โอ่งปลาร้าไอ้แกงนี่ก็คือประมาณ10โอ่งค่ะ ปลาร้าหอมนะขายอยู่เฮือนเฮาเนาะ150 บาทแต่ถ้าส่งออนไลน์ก็200ค่ะ พร้อมส่งปลาร้าแกงนั่นเหรอคะ ซื้ออยู่บ้านก็คือ150 120กระปุกใหญ่กระปุกเล็กแต่ว่าถ้าส่งออนไลน์ก็คือกระปุกเล็กนี่ก็คือ200กระปุกใหญ่ก็คือ500ไปเลยได้บาทนี่ฮะพร้อมส่งได้บาทนี่ เพราะว่ามันหลายกิโลเนี่ยนะมันไม่น้อยกิโลเด้ ปลาร้าบองนี่ก็กิโลนึงก็300 บาทค่ะเท่ากับแบ่งขายเป็นกระปุกกระปุกไปถ้าเป็นโอ่งนะคะ250 โลค่ะส่วนมากคนที่มาซื้อเขาไม่ได้ซื้อเป็นโอ่งเขาซื้อประมาณว่า เอา100 โลจังสินะ200 โลจังสินะอันนั้นคือเพิ่นสิไปขายต่อละที่เพิ่นซื้อหลายๆน่ะเนาะแล้วก็ใส่เป็น ถุงละ10 โล10 โล10 โลให้เพิ่นโอ่งนึงก็หลายบาทเติบหลายหมื่นบาทเติบถ้ารวมทั้งขายออนไลน์รวมทั้งขาย ให้พี่ให้น้องเฮาแถวใกล้ๆเฮานี่เนาะโอ้โอ่งนึงเกือบ 40,000 ได้
ครับ
<laughs> อันที่แม่เมามากคือมันไม่ได้หักต้นทุนเลยนั่นถ้าแม่หักต้นทุนออกก็จะเหลืออยู่องค์ละหมื่นอย่างนี้แหละ ประมาณนี้แหละกำไรนั่นลูกจ๋าถั่วเฉลี่ยก็มือบ่ได้ขายก็ไม่ขาดวันละ100 โล200 โลจังสิล่ะลูกมันบวกกันหลายป่าเนาะหลายอย่างเนาะมันก็ได้อยู่หั่นนะรายได้นี่ ก็พอสมควรนะคะ เราต้องแบ่งสหกรณ์ด้วย 2% ก็ค่าจ้างเพิ่นมาเฮ็ดซอยสมาชิกหั้นนะเพิ่นก็พอได้ใช้ไปจังซี่นะพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดงานนำก็ได้นะ
ข้อดีของการเฮ็ดปลาร้าสร้างรายได้ครับแม่
ปลาร้าสร้างรายได้ของแม่เนาะ หนึ่ง แม่บ่ต้องวุ่นวายในเรื่องการขายอหย่างมากมายทุกคนทุกชนชั้นกินปลาร้าเบิดทุกคน นะคะ ข้อดีสุดๆของแม่ก็คือสมาชิกแม่มีงานทำแม่มีความสุขในการที่เห็นเขายิ้ม เห็นเขายิ้มว่าวันนี้มีงานทำมีปลาเข้ามีคนเอาปลามาขายให้เฮา และอีกอย่างหนึ่งคนที่เอาปลามาขายให้แม่ก็คือเป็นสมาชิกของแม่แม่ก็มีความสุข เวลาลูกค้า เพิ่นซื้อไปกิน หรือแม่เอาไปให้เพิ่นซื่อๆเพิ่นชมว่าแม่แซ่บปลาร้าหอมแม่กุลแซ่บอร่อย แม่ก็มีความสุข มีความสุขในการที่ เพิ่นได้ชิมเพิ่นได้กินของแม่เนาะส่ำนี้แม่ก็มีความสุขคือกัน ค่ะแม่ไม่ได้อยากได้อหย่างมากมายอยากได้แค่ว่าให้สมาชิกมีงานทำให้สมาชิกมีปลาขาย มีที่ขายปลา มีที่ขายขิง ขายข่า ขายตะไคร้ใบมะกรูดแม่นบ่แม่ก็มีความสุขแล้วคุณลูกขาส่ำนี้นะจ้า
ถ้าอยากมาซื้อหรือว่าอยากติดต่อแม่ช่องทางใดครับ
ถ้าสมมติว่าสิมาเฮือนหาแม่ก็มาหาบ้านเลขที่ 159 หมู่ 2 บ้านเราใหญ่ ตำบลวัฒนา อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร หมายเลขโทรศัพท์ขันมาบ่ถือกับ 0987601778 หรือว่าลูกจะติดต่อไปที่เพจแม่กุลปลาร้าหอมนะคะ ลูกจ๋า ตามนี้เด้อจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ